สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพิมพ์กลางออกที่วัดไร่แตงทองปี 2539 ทั้งสองเหรียญผมเปิดบูชาด้วยนะครับองค์ซ้ายมือของเรานะครับเป็นตัวตัดนวะนะครับนิยมนะครับ 2,850 พร้อมจัดส่งนะครับองค์ขวามือของเรานะครับเป็นตัวตัดทองแดง 2,450 พร้อมจัดส่งนะครับ
Okay.
ด้านหน้านะครับเราก็ส่องรายละเอียดของเหรียญนะครับดูอักขระยันต์ฟอนต์ต่างๆนะครับว่ามีความคมความตึงชัดไหมเป็น basic ในการส่งเหรียญทุกประเภทเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ 20,000 เหรียญนะครับในเนื้อทองแดงสำหรับตัวตัดด้านข้างนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตัวตัดนวะนะครับส่วนองค์ด้านหลังนะครับหรือองค์ขวามือนะครับเป็นตัวตัดของบล็อกทองแดงนะครับสำหรับตัวตัดนวะนะครับหันด้านข้างของเหรียญประมาณที่ 15 นาฬิกานะครับจะมีร่องบางชัดๆ1ร่องนะครับด้านหลังนะครับก็รับชมบริเวณขาบนทั้งสองข้างนะครับผมจะเปรียบเปรยเองนะครับว่ามีลักษณะเหมือนปีกพญาครุฑนะครับลักษณะหลวงปู่ก็จะมีรอยซ้อนกันนะครับซึ่งเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับเหมือนกันทั้งตัวตัดทองแดงและตัวตัดนวะนะครับโค้ดเป็นโค้ดตอกตัวนะจดจำโค้ดได้ก็สามารถดูได้ทุกเนื้อเลยนะครับสวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพิมพ์กลางออกที่วัดไร่แตงทองปี 2539 ทั้งสองเหรียญผมเปิดบูชาด้วยนะครับองค์ซ้ายมือของเรานะครับเป็นตัวตัดนวะนะครับนิยมนะครับ 2,850 พร้อมจัดส่งนะครับองค์ขวามือของเรานะครับเป็นตัวตัดทองแดง 2,450 พร้อมจัดส่งนะครับ
Okay.
ด้านหน้านะครับเราก็ส่องรายละเอียดของเหรียญนะครับดูอักขระยันต์ฟอนต์ต่างๆนะครับว่ามีความคมความตึงชัดไหมเป็น basic ในการส่งเหรียญทุกประเภทเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ 20,000 เหรียญนะครับในเนื้อทองแดงสำหรับตัวตัดด้านข้างนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตัวตัดนวะนะครับส่วนองค์ด้านหลังนะครับหรือองค์ขวามือนะครับเป็นตัวตัดของบล็อกทองแดงนะครับสำหรับตัวตัดนวะนะครับหันด้านข้างของเหรียญประมาณที่ 15 นาฬิกานะครับจะมีร่องบางชัดๆ1ร่องนะครับด้านหลังนะครับก็รับชมบริเวณขาบนทั้งสองข้างนะครับผมจะเปรียบเปรยเองนะครับว่ามีลักษณะเหมือนปีกพญาครุฑนะครับลักษณะหลวงปู่ก็จะมีรอยซ้อนกันนะครับซึ่งเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับเหมือนกันทั้งตัวตัดทองแดงและตัวตัดนวะนะครับโค้ดเป็นโค้ดตอกตัวนะจดจำโค้ดได้ก็สามารถดูได้ทุกเนื้อเลยนะครับ